หากดนตรีคือชีวิต ชีวิตคือดนตรี มาเพิ่มองค์ความรู้กับมาสเตอร์ไนน์ ต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาดนตรี ม .สี่ ครับ วันนี้อยู่กับมาสเตอร์เดชพลทองศรีจากเครือโรงเรียนมารีวิทย์ครับ วันนี้มาสเตอร์ก็จะพาทุกคนไปท่องโลกของประวัติสังคีตกวีดนตรีสากล เพื่อที่เรานั้นจะทราบถึงที่มาและความสำคัญของประวัติศาสตร์ดนตรีสากลครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ รู้หรือไม่ครับว่ารูปภาพสังคีตกวีดนตรีสากลท่านนี้ ท่านมีชื่อว่าอะไรครับ เดี๋ยวให้เวลาคิดนะครับ ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ โวล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ทนั่นเองครับ งั้นวันนี้เราไปท่องโลกประวัติสังคีตกวีดนตรีสากลด้วยกันต่อเลยนะครับ ไปกันเลย คีตกวีดนตรีสากลคนสำคัญของโลก เนื้อหาในวันนี้ครับ จะยกตัวอย่างบุคคลสี่ท่าน ที่เป็นคีตกวีดนตรีสากลคนสำคัญ ที่มีคุณาประการต่อวงการดนตรีสากลครับ โยฮันเซบาสเตียน บาค ประวัติของท่านอยู่ในช่วงยุคบาโรก คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฟรานซ์ โยเซฟ ไฮเดน ประวัติของท่านอยู่ในช่วงยุคคลาสสิก คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า โวล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ท ประวัติของท่านอยู่ในช่วงยุคคลาสสิก คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูดวิก ฟาน เบโธเฟน ประวัติของท่านอยู่ในช่วงปลายยุคคลาสสิก จนถึงยุคโรแมนติก คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด โดยก่อนหน้านี้เราได้ศึกษาประวัติสังคีตกวีดนตรีสากลหนึ่งผ่านไปแล้วครับ ในเนื้อหาของโยฮันเซบาสเตียน บาค และฟรานซ์ โยเซฟ ไฮเดน ส่วนในวันนี้ครับ เราจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกสองท่าน คือโวล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ท และลูดวิก ฟาน เบโธเฟน โวล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ท ถึงแม้ว่าโมซาร์ทจะมีช่วงอายุเพียง สามสิบห้า ปี แต่เขานั้นได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะทางดนตรีสากล และเป็นคีตกวีดนตรีสากลที่สำคัญของโลกเลยครับ โมซาร์ทสามารถเขียนโน้ตเพลงและแต่งเพลงได้ตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนหนังสือ นั่นหมายความว่าก่อนอายุ หก ขวบ เขาสามารถแต่งเพลงได้แล้วนะครับ และมีผลงานทางด้านดนตรีมากกว่า หกร้อย ชิ้น เช่น โซนาตา แมส โอเปร่า คอนแชร์โต รวมไปถึงแม้กระทั่งซิมโฟนีครับ นอกจากนี้ยังมีบทเพลงศาสนาต่างๆอีกมากมายครับ จึงถือได้ว่าโมซาร์ทเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของวงการดนตรีโลกครับ ผลงานของเขามีความละเอียดอ่อน ปราณีต มีความไพเราะฟังง่ายครับ เป็นที่ชื่นชอบและประทับใจของกลุ่มคนในทุกชนชั้นเลยครับ ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน เบโธเฟนเกิดหลังไฮเดนและโมซาร์ทเล็กน้อย และเคยเป็นลูกศิษย์ของไฮเดนด้วยนะครับ เบโธเฟนเป็นนักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่ที่ชาวเยอรมันนั้นเทิดทูนเหมือนพระเจ้าครับ ผลงานของเบโธเฟนแบ่งออกเป็น สาม ช่วง คือ ช่วงแรกแต่งเพลงตามแบบแผนของไฮเดนและโมซาร์ทครับ ช่วงที่ สอง เริ่มละทิ้งงานตามแบบแผนยุคคลาสสิกครับ ช่วงที่ สาม เป็นผลงานที่เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เช่น ซิมโฟนีหมายเลข เก้า ที่มีการขับร้องประสานเสียงในท่อนสุดท้ายของเพลงครับ นอกจากนี้ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย เช่น เปียโนโซนาต้าหมายเลข ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง สตริงควอเต็ต สี่บทสุดท้าย เมสซาโซเลมเนส ซึ่งเป็นบทเพลงศาสนา เป็นต้นครับ เรื่องเล่าพิเศษท้ายบท เบโธเฟน อัจฉริยะดนตรีผู้ไม่ได้ยิน ในช่วง แปด ปีก่อนที่เบโธเฟนจะเสียชีวิต เขาหูหนวกสนิทครับ แต่ก็ยังสร้างสรรค์ผลงานด้านดนตรีออกมาอย่างมากมายเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน วันที่ เจ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ได้มีการจัดแสดงซิมโฟนีหมายเลขเก้าขึ้นที่กรุงเวียนนาครับ ทั้งๆที่เขาหูหนวกด้วยซ้ำ แต่การแสดงกลับประสบความสำเร็จ จนผู้ฟังนั้นปรบมืออย่างกึ่งก้องเป็นเวลานาน มีเพียงเบโธเฟนที่ไม่ได้ยินเสียงปรบมือครับ จนกระทั่งนักร้องสาวเสียงโซปราโนได้หันตัวของเบโธเฟนไปสู่ผู้ฟัง เขาจึงเห็นผู้ฟังได้แสดงความชื่นชมต่อผลงานของเขาเป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกัน ผู้ฟังกับนักดนตรีก็ทราบทันทีครับ ว่าเบโธเฟนนั้นได้สูญเสียการได้ยินไปตลอดชีวิตแล้วครับ ก่อนจากกันไปเรามาลองทบทวนความรู้โดยผ่านกิจกรรม จับคู่ผลงานกับคีตกวีดนตรีสากลให้ถูกต้อง โดยมาสเตอร์จะมีรูปภาพให้สองรูปภาพครับ และมีหมายเลขกำกับคือหมายเลขหนึ่งและก็หมายเลขสองครับ ส่วนตรงกลางหน้าจอจะเป็นผลงานของคีตกวีดนตรีสากล ให้นักเรียนเลือกตอบให้ถูกต้องนะครับ โดยมาสเตอร์จะมีเวลาให้ ห้า วินาทีในการคิดคำตอบ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เขียนโน้ตและแต่งเพลงได้ตั้งแต่ก่อน หก ขวบ เป็นผลงานของคีตกวีดนตรีสากลหมายเลขใดครับ เริ่มจับเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือหมายเลขหนึ่งครับ โวล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ท ผลงานชิ้นต่อไปครับ ประพันธ์เพลงซิมโฟนีหมายเลขเก้า เป็นผลงานของคีตกวีดนตรีสากลหมายเลขใดครับ เริ่มจับเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือหมายเลขสองครับ ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน ผลงานชิ้นต่อไปครับ มีความละเอียดอ่อน ปราณีต และมีความไพเราะฟังง่าย เป็นผลงานของคีตกวีดนตรีสากลหมายเลขใดครับ เริ่มจับเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือหมายเลขหนึ่งครับ โวล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ท และข้อสุดท้ายครับ เป็นนักดนตรีที่ชาวเยอรมันเทิดทูนเหมือนพระเจ้า เป็นผลงานของคีตกวีดนตรีสากลหมายเลขใดครับ เริ่มจับเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือหมายเลขสองครับ ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน นักเรียนทุกคนอย่าลืมทบทวนความรู้เรื่องประวัติสังคีตกวีดนตรีสากลเพิ่มเติมด้วยนะครับ วันนี้วิชาดนตรี ม สี่ โดยการสอนของมาสเตอร์เดชพลทองศรีจากเครือโรงเรียนมารีวิทย์ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ